สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับก็มาอยู่ใน xshot Server จีนนะครับ แล้วด่านที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็จะเป็นประตูผี สาม ระดับตำนานนะครับผมโอเค let's go ครับผมมามาเล่นด่านอะไรที่แบบว่ามันแปลกๆกันบ้างนะครับ ซึ่งด่านนี้ผมก็เคยทำคลิปลงเล่นไปแล้วแหละนะครับ ก็นานแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรากลับมาลงใหม่กันนะครับ เพราะว่ามันได้รับการอัปเดตปรับปรุงใหม่นะครับ คือมันจะไม่ยากเวอร์เกินไปนะครับ มันจะง่ายลงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าง่ายในที่นี้คือง่ายขนาดไหน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าพยายามได้นะครับก็คือห้ามตายจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามัน limit ชุบแต่ละด่านคือน้อยมากนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ โอเค เพื่อนแม่งไปถึงข้างบนกันแล้ววะโอเค งั้นเราก็ต้องรีบไปครับ แล้วคือผมอ่ะ ping มาก เพราะว่าไอโปรแกรม วี พี เอ็น แม่งเป็นหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ping มันแบบแม่งเยอะจะจัดเลย แต่คือตอนเนี้ย เอ้า ไอคนอยู่ไกลเสือกโดนซะงั้นอ๋อไม่ตายเว้ย โอเค ต้องรีบไปครับ เพราะว่าเพื่อนเราถึงหมดแล้ว ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าฆ่าตัวตายไปแล้วอ่ะ ผมจะเกิดตรงนั้นเลยหรือเปล่า แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมวิ่งไปเอง ถึงจะช้าหน่อยก็เถอะ แม่งตกเว้ย เอาเพื่อนแม่งวางป้อมแล้วเหรอ อ่ะวาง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  เห็นเพื่อนวางเราก็วางตามเพื่อนครับ โอเค เผื่อจะมีประโยชน์ เอาชิบหายแล้วพื้นแดงพื้นแดงแต่เพิ่งรอแป๊บรอแป๊บ ค่อยๆไปค่อยๆไปปึ๊บรอครับรอครับ เอ้าแม่งยิงเสาได้เลยเหรอปาระเบิดไป เอ้าเฮ้ยโดน ถอยเลยครับ โอ้โหโคตรแรงเย็ดเข้อ้าวหมดแล้วเหรอ อ้าวไวจัด โอเค เข้าประตูวาร์ปไป โอ้โห แม่งปาระเบิดทีคู damage แล้วยิงแม่งอ่ะ คือตายเลยนะ เดี๋ยวนี้เข้าประตูสีอะไร สีฟ้า โอเค ไปครับ ไปครับ ตอนนี้คือลงกันครบสี่คนเลย เฮ้ย อันนี้สไนอะไรก็ไม่รู้ เห็นเพื่อนเล่น น่าจะแรงน่าดูนะครับ โอเค แต่ว่าผมไม่มีไง เข้าประตูวาร์ปไป มอนก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อย ใครจะอยู่ดูแลก็จัดเลย ผมไม่เอาละ นี่ประตู ประตูหนทางสู่นรก ประตูอย่างใหญ่ นี่ครับ ต้องใช้มีดมูนไลท์ มีดมูนไลท์โคตรแรง ผมบอกเลย โอเค เข้าไปเลยครับ ตามทาง มีใครดูวัวอยู่ไหม อ้าว มันไปไหนแล้ววะ หรือว่าเพื่อนปล่อยตายวะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องดู เราแค่วิ่งผ่านไป โอเค งั้นก็วิ่งตรงไปด้านหน้าอย่างเดียวเลยครับ อยู่ไหนกันวะ ไม่ถึงวะ ข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวใช้ปืนยิงดีกว่า โหถึกอยู่เนี่ยนี่ขนาดใช้ปืนแชมเปี้ยนยิงกันเนี่ย ยังตายยากกันเลย ปึ๊บมาแล้วจ้า ชาร์จครับชาร์จครับชาร์จเต็มครับปล่อยโอเค มีดแรงอยู่แล้ว อันนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหยังอึด ตายยากตายเย็นเหลือเกิน โอเค วิ่งผ่านไปเลย จบไวบอกเลยนะครับบอกเลยว่าจบไวแน่นอน จบไวแบบไวเหี้ยๆ มาวิ่งผ่านไปเลย ฟื้อไปแล้ว ดีไซน์ด่านได้สวยมากครับ แม่งสุดยอดจัด ไปแล้วอันนี้เก็บได้ปะ อ๋อนี่มันแค่เด้งเหรอ เด้งไปไหน เด้งไปไหนก่อนดีกว่าอ๋อเด้งไปด้านหน้าโอเค เหมือนทำให้เราแบบว่าไปถึงเร็วขึ้นหรือเอาไว้จุกหลบก็ไม่รู้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้หมดหรือยัง เอฟเฟกต์มีดสวยมากเลย สีฟ้ากับสีชมพูเข้าด้วยกัน เป็นสีม่วงใช่ไหมไม่รู้ว่า มันออกเป็นม่วงๆอ่ะ เอาเข้าประตูวาร์ปยังไม่ได้ ไอพวกมอนยังไม่หมดโอเค งั้นก็เคลียร์ให้หมดซะเฮ้ยเขาได้แล้ว คราวนี้เข้าประตูสีอะไรต่อ มันมีทั้งหมด อุ้ยเชี่ยอันนี้บอสแล้วว่ะ โหแม่งเอาปืนอะไรยิงกันวะนะ แม่งยิงแต่ระเบิดกันชิบหาย ไปยิงไปเลยครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่งก็ตาย นี่ผมไม่ได้ปาระเบิดเนี่ยผมเล่นแบบโยนแต่ปืนอย่างเดียวเนี่ยแต่ตั้งป้อมยิงแม่งเลย ปืนผมแรงจัด โอ้ยิงเข้าที่หกพันเลยใครแม่งไอ้นี่หรือเปล่าวะปาระเบิดหรือเปล่าวะ มันเล่นปืนสไนอะไรกันวะทำไมสไนดูแรงจัง อันนี้ไปยังไง โอ้โหแม่งวิ่งกระโดดเข้าประตูวาร์ปงั้นเลยเหรอไป เข้าตามเพื่อนครับ นะครับวิ่ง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  อยากให้มันวิ่งไวเท่านี้ เวลาเล่นแบบโหมดอื่นๆอย่างเงี้ย ไปครับวิ่งผ่านไปเลย อู้อู้วิ่งกลับวิ่งกลับปึ๊บ ปึ๊บโอเค วิ่งไปครับแวะด้วยแวะด้วย แม่งมีมอนชิบหาย ต้องแวะต้องแวะ ไปแล้วเว้ยเข้าตัวไปเฮ้ยเชี่ยเกือบตาย เกือบตายครับท่านผู้ชม ต้องระวังไว้ให้ดีฟึบ ดีนะมีดนี้มันมุมมองสามเรามองเห็น ไปไปไปอันนี้วิ่งผ่านไปธนูแม่งยิงรัวมาก ระวัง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 เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผม เข้าตัวไป ปึ๊บโอเค อะไรก็ไม่รู้แต่ไปหมดเลยครับแวะหน่อยแล้วกัน ไปแล้วอุ้ยเชี่ยเกือบตก วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ปึ๊บโอเคกลับมาตรงนี้ครับแล้วก็ว้าไปมาเหมือนเดิมครับ ระลึกครับว่ามีด่านเลยโอเค ทีนี้ผมก็ จะวางป้อมปืนไว้ตรงนี้ ดูซิว่ามันจะจบง่ายไหมแค่นั้นแหละ โอเค กลายร่างแล้วครับไอ้สองคนนี้ ถ้าเป็นประตูผีสามนะ ไอ้ผู้ชายตัวนี้มันยังปกป้องเลยพอมารีเจนคือกลายเป็นตัวร้ายซะงั้น โอเคแต่ก็ไม่เป็นไร ตัวร้ายเหรอสัตว์ วางครับวางป้อมปืนนะครับ ปาระเบิดครับผม damage ยิงแม่งเลยโอ้โหตายอย่างง่ายอ่ะถามจริง นะครับตั้งป้อมยิงแม่งเลย อันนี้คือแบบไวกว่าที่คิดแฮะ ไวจริงๆเลือดครึ่งหลอดแล้วครับใกล้ตายแล้วครับอีกนิดเดียว ชิบหาย ไปไหนแล้ววะเฮ้ยพื้นแดงพื้นแดง หาที่หลบก่อน ทันไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ทัน โอ้ยแม่งเปิดเกาะเลยโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับสบายสบาย ยิงแม่งเลย ตายไอ้เหี้ยจะตายแล้ว เออแตกไปโอเคจบครับผม โอ้โห ไอ้เหี้ยจบแบบจบแบบง่ายดายโอ้โหจบแบบง่ายเลยครับผม ปกติคือแบบว่า ลงแทบตายกว่าจะผ่านนะครับโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
Yo. Waking up, every day's tough. I'm just hoping I can make it through the same stuff. Got a bad job, got no love. Feel so alone, feel so stuck. Gotta find something to look forward to. Anything to keep my mind off what I'm going through. But I don't know where to start, what's the first move? Maybe I just try a bunch of different things soon. Yeah, that could be the trick. A hundred different things, I mean, one has gotta stick. But how exactly do I pick if I'm good at it? Like a really good fit, or maybe passion is it. Something I could do every day, never miss. Something that I love that could feel like a gift. Forget about the money and just find what it is.
Can I face this? Can I make it? I feel faithless, wish I could replace this. I need changes, I wanna be the greatest. So I will chase it, I will be courageous.